บุญตอมลุยแหลก ขอพามานั่งชิลรับลมหนาวแบบเต็มๆที่ร้านบรรยากาศสุดจึ้งนั่นก็คือ
OXYGEN Hang and Craft ร้อยเอ็ดครับ
ร้านนี้เขาจัดเต็มในสไตล์ outdoor เหมือนยกเอาแคมปิ้งเก๋ๆมาไว้กลางเมือง ให้ feel เหมือนปาร์ตี้ในบรรยากาศส่วนตัวเลยครับใครที่อยากหาที่ hang out กับเพื่อนรับลมหนาวได้
รับ
feel แบบแคมป์แต่ไม่ต้องกางเต็นท์เองที่นี่ครับ
ปิ้ง
จุดนัดพบของสายปาร์ตี้และสายชิล
OXYGEN Hang and Craft เติมพลังงานปาร์ตี้ให้กับชีวิต
อย่างแท้จริงบรรยากาศดีขนาดนี้ใครมาเที่ยวร้อยต้องลองมานั่งชิลสไตล์ camping night ที่นี่ให้ได้เลยร้อยเอ็ดยังมีที่เที่ยวอีกตั้งหลากหลายที่นะครับ ฝากกดติดตามไว้ ใครเจอบุญตอมไป hang out สถานที่ไหนก็อย่าลืมทักทายกันได้นะครับ